เฮ็ดเป็นรายวันเฮ็ดอะไรได้เงินรายวันน่ะนะ
ได้
เออฮับเมาบัดนี้เฮ็ดแบบฮับเมา
เมา
เฮ็ดแบบฮับเมา
โอ้ ก่อนได้ก่อนได้
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดแบบฮับเมาบ่นี่ อ๋อเฮ็ดเป็นรายวันได้บัดนี้ ฮับเมามาบัดนี้ฮับเมาฮับเมา
ละบาท
เอาขอบใจโลดบ่ต้องอาย
ขอบใจเด้อ ผู้ใหญ่แม่ใหญ่ที่ช่วยเหลือน้องกุ้งน้องแกม ขอขอบใจขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่รอดปลอดภัยไปไสมาไสขอให้คนฮักคนแพงเด้อ
สาธุ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ของตู้สิทธิ์ที่หักแพงเบิดสู่ขู่สู่คนพี่น้องเบิดสู่หมองสู่บอลบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตู้สิทธิ์ปันสุข อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องตู้สิทธิ์จะมา เรือนสาวบัวแต่เช้าเนาะพร้อมกับทีมงานปันสุขของ ตู้สิทธิ์ทุกคนเลย อ่าคือว่ามื้อนี้มาจัด อ่า กระโลพี่น้องเนาะกระโลหรือว่ากระเบื้องให้ อ่าสะบัว แปดสิบ สี่แก๊สและกา อ่าปูนพร้อมโตนเครื่องเนาะ กา อ่าเมียนความดีความงาม งานนี้ก็ต้องยกให้อ่าน้องตู้คำ
โตโตวี
เออน้องตู้วี่
ตู้ไซ
เออน้องตู้ไซน้องตู้ไซถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นน้องตู้ไซนี่ก็มีแต่โชคแต่ไซเนาะ อ่า
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดีค่อยสิเปลี่ยนเป็นน้องตู้เงิน เพื่อเขาได้เงิน
ถ้าซื้อตู้ชิดถึงแล้ว
อ่าหยอกหยอกอ่า
เนาะ แม่นั่นนี่กะตู้คำกะมีแต่เงินแต่คำไหล
มวนหลายมวนหลายพี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานเฮา ทีมงานปันสุขพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มาปั่นความสุขให้ สาวบัว เนาะนี่อ่ารถนี่ก็ อ่าเพิ่น กระโลเพิ่นเฮ็ดมัดมาให้เลยเนาะ อ่า แกะออกมาเป็นคนละสีบาทนี่กะโล เออ
เบิ่งไอ้ตู้คำบ่ลองบ่
โอ้ยประกาศลอง
อืม
ลองได้อยู่
แล้วที่เจ้าอันเอาปุ้งดันขึ้นเลยได้
ดันกันเลยบ่
โดย หนักเด้อจักสอบเลยในเพิ่นให้กายเด้อฮะให้กาย
สาวบัวอยู่ไสสาตุคำ ตุคำสาวบัวเพิ่นอยู่ไส
ชื่อบ่อยู่
ฮะ
บ่อยู่อ่ะ ไปใช่ก็
โอ้บุยู
อ๋อไปเซโน
โดยสบัวบุยูไปชิโน่แล้ว
อ๋อบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขี้ฝุ่นเนาะควันกุ้มกุ้มเนาะอันนี้ อัน ปึ๊บปูนนี่คือฝุ่นลายพี่น้องเอ้ยควันกุ้ม
ว่าเขาบอกเพิ่นบอกว่าบอกเพิ่นว่ามาส่งเนาะ ได้ซื้อเครื่องมาจากของกินเบิด
ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นปูนอยู่ใกล้บ่ได้ เออยืนอยู่นั่นแหละยืนนั่นแหละยืนละยืนอยู่นั่นแหละสองคนนะยืนอยู่นั่นแหละอย่าได้อย่าได้เออยืน
บ่เป็นหยังเนาะข่อยทนได้
โอ้ ตุกคำแล้วมักแสดงตลกเนาะ แล้วมักเห็ดล่มเห็ดดังนะตุกคำเลย
เห็ดล่มหรือว่าแตกเนาะแล้วมักเห็ดล่มหรือว่าแตกก็เห็ดหมู
พะโล้ได้ยกลงบาทเดียวแล้วบ่อน
กะโลห้าคนสี่แบบว่าเห็ดแบบทิ่มลงทิ่มลงเลย
เออ
แบบโยนทิ่มลงทิ่มลง
โอ้น้องนั่นบ่ ตกลิฟเนาะ
ไม่ยังนะ
บอกลิฟ
ปกลิฟ รถยกไหนมึงเนี่ยตู้ รถยกนะเราเอิ้นปกลิฟแล้ววะ
บอกคือว่า
รีบบ่
สลิป
เพิ่นว่าหยุดพี่น้องทางไทยพาเอิ้นเจ้าเองนั่นเอิ้นนั่น
เนาะ
พี่น้องทางไทยเพิ่นก็เอิ้นรถยกน้ำหนักคือกัน
เออ
โพลิฟโพลิฟ
เดี๋ยวนี้มาครบเนาะ
เออเพิ่นว่าปกลิฟเพิ่นว่า
พวกรีบติ
คอยว่าตำรวจและโปลิฟโปลิฟ คอยว่าตำรวจและภาษาอังกฤษโปลิฟเนาะ แต่ว่าปกลิฟปกลิฟอยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาได้กะโลแล้วก็สิให้เพิ่นมา ลงมาอยู่เนาะกับแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่งานช่วยเหลือมานี่ เฮือนสะบัวนี่คือว่าหลังใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังใหญ่หลาย
กว้างกว้าง
กว้าง ถ้าเพาะตัวเฮือนนี่ก็ สิบสองเสาสิบห้าเสานะเฮือนนี่ เนาะ แต่สิเอาซ้ำใดซ้ำนี้เด้อนี่เนาะหลังบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
เสาสิบห้าเสาแล้วเนาะตูเนาะ
สิบห้า
สิบห้าเสา ห้องละสามเมตรปลายได้ ห้องละสามเมตรกว่าๆกว้างห้องสามเมตร เกือบสี่เมตรห้อง
สู้ๆเด้อ ยอมผู้เดียวเนาะหนักซำได้นี่ห้าสิบโลได้เนาะตุ
โดย สอบหนึ่งห้าสิบโล
บัดเพิ่นย่อแล้วก็บอกให้เพิ่นล้างมืออยู่ห้องน้ำเนาะ มีห้องน้ำอยู่เพื่อนสะบัว
สักสอบ สามสิบ
สามสิบ
สิบ เนาะตันกว่า
โอ้น้องตูบี้ลุยพิลึกอะไรเนาะ
นี่เลยน้องตูบี้
เราลืมซื้อผ้าปิดปากไว้เนาะ มื้อหน้าซื้อผ้าปิดปากไว้
บ่บ่บ่มือหน้าบ่มีแล้ว มือหน้าเพิ่นก็บ่ได้ลงปูนแล้ว
ตั้งแต่มีอันมีงานข้างใน
อ๋อ
เพลงบัวนะตัวเนาะไปไหนกันเนาะ
เราเมื่อวานนี่นะเขาไปถ่ายน้องมะนาวนะ
ได้ตัว
เขายันเอาเพลงเข่าเพลงไม่ได้ฮอตไม่ได้เข่าเลย
เฮาบ่ได้ยินเนาะ
แมน
เวลาเฮาเว้าว่ามีเพลงมีเพลงนี่คือว่าเงียบเลย
เงียบ
เงียบเมื่อวาน
เพลงแบบนี้มันบ่เข้าบ่แหละมันเข้ามันยังบ่
บ่ได้ยินบ่ได้ยินสำนี่นะ
บ่ได้ยินซ้ำเพลง
อ่ะน้องพี่น้องเนาะดีใจน้ำสาบัวได้พี่น้องเอ้ย ก็ขอบใจหลายคน หลายท่านผู้ใหญ่หลายคนที่เป็นห่วงเป็นใยสาบัวแล้วก็ส่งกำลังใจให้สาบัวที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ ก็ขอบใจที่หลายๆคนก็มักหัก ในทีมงานของตุซิดเนาะงานปันสุขคือน้องตูบี้นี่ก็ผู้ใหญ่ฝากเข้าทางน้องตูบี้เนาะดีมกดีใจเนาะดีใจน้ำน้องตูบี้มีผู้ใหญ่เสือถือมั่นใจฝากเงินฝากคำมาให้ โอ้สอบนั่นขาดครับระวังเด้อ
ยังบ่ยังสอบหนึ่งบ่ ก็ปูนเนาะสามสิบสอง
เรียบร้อยเนาะ สามสิบสอบโอ้ ใส่ผู้ย่อนี่กับมือหน้ากับถือผ้าอัดปากแน่
ลืมนะมัน
ฮะ
ลืมลืม
แม่นบ่เจ้าย่อมันขี้ฝุ่นมันเข่าเด้เข่าปากเข่าตาเข่าดัง ปูนมัน
กะโหลนี่ก็ไว้นอกได้บ่
ปูนมันมีเคมีมัน ไว้นอกแล้วของ
เพิ่นสิติดเนาะ
เจ้าของเงินนั่นแหละ
แมน
บริได้ว่านี่เพิ่นมากอ่ะ
แม่มันจะบ่ได้ใหญ่หลายเทื่อ
ไว้นอกก็ได้เนาะมิแต่ไม่ได้สีเอิ้น
โดย
อ่าขับบ้านมาพวกเขา
อ่าเอิ้นชุเพิ่นมาให้เบิ่งนั่นแหละ
โดย
เอิ้น
คือสิบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเพิ่นก็อยู่เฮือนตลอดก็มีหมูมีหมานำเนาะ คนมามันจะเห่าอยู่ดอก
น้ำลายไม่รู้
อ่ะ
ล้างมือมีทางหลัง
น้ำล้างมือนี่ทางพี่ทางพี่
เลย
เฮ้ยห้องน้ำทางนี้ไปเลยลงไปเลยเดี๋ยวห้องน้ำนะ
ครบแล้วบ่ครับจะนับเบิ่งบ่
ครบครบแต่ละทิศ
เดี๋ยวละสิบ
คอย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 เล่นคอยเล่นตาเดียว
ครบ โอ้นั่นนั่นบ่ครบแล้วอย่าเด้ออย่าเลิก
แม่ อย่าจะเลิกจะเลิก
อืม
ครบแล้วบ่เลิก มาดูละ
ยังดี เดี๋ยวจะเจ็บตาบ่
เด้ อ่าแปดแปดสิบสี่
ยังติดดังเจ้านี่ยัง
อัน มันมี แก๊สหนึ่งมีจะแผ่นตัวเด่น
หกแผ่น
โอ
หกบ่
้
หกบ่
อ้าวก็หกกันเลยเนาะ
หกแผ่นหกไอ้แก๊สหนึ่งมีหกแผ่น
อืม
ยังสารนะ
หกหก
A หะเกรด A บ่
เกรดบีเกรดบี
โอ้ A หนึ่ง
สี่สิบคูณสี่สิบเซนติเมตร
อืมหนาบ่หนากะโลครับ
อ๋ออัน ไอ้โบแมนไอ้นี่มาส่งแต่เก่า
มาคอยชี้ยกลงน้ำ
ไอ้อันเราขี่รถคันใหญ่ๆนะ
กล้องเนี่ย
เออซอยกันเด้อ
ตัวใส่คือกัน
เห็นบอกคอยบอกได้ว่าโมเมนต์คอยบอกอยู่
เออซอยกัน
เออเอาซอยกันซอยกันจังไว้
บ่อยู่
เอามาเทละแก๊ส
เราบ่เคยมา
มาเทละแก๊สก็ได้ทุ
เมื่อเอา
ไปไว้ไว้ใช้
นี่นี่เพราะว่านี่เลี้ยงนี่เลี้ยงมุมนี่ เลี้ยงมุมนี่ ยังยังยังค่อยๆค่อยๆยังยังบ่เท้าดินอยู่ อ๋อตู้เด่นครับตู้คำ
เอาออกได้แต่ปูตู้มันแตก
แตกตู้ตู้ในพื้นนะ
มันมันบ่แตกไหม เออ
มันก็บ่เดียนเรื่อง
เวลาเพิ่นเอาขึ้นนี่เพิ่นเฮ็ดได้นี่ยกขึ้นเลยบ่
บ่บ่เวลาเอาขึ้นกับบ่ได้เอาขึ้น เจ้าก็สร้างถามเวลาเอาขึ้นแก รถปกลิฟต์ยังว่า
รถปกลิฟต์
รถยกยกขึ้น
โฟลิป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 
รถยกขึ้น
โฟลิปโฟลิป
วันพกลิฟต์
ยังจะถามเอาขึ้นได้ไรโอ้ยผู้
บ่ว่าขึ้นว่าอันเพิ่นสิค้นขึ้นแต่ละแก๊สแบบ
ผู้ถามก็ได้
อ่า
โอ้ย
โตจะลงมาทีละท้องไง
เนาะคนน้องในเทือละอันได้
โอ้เจ้าคือเอาเลย
ฮะ คนยืนในเทือละกล้อง
เจ้าต้องเฮ็ดเสมอไหม
เพราะคนยืนในเทือละกล้องเนาะ
ตอนแรกเจ้าเอาทอง
ทุกครั้งนี่
นี่ตู้ตู้เอาออกก็ได้ตู้เอาออกก็ได้นี่ตัวนี้ตัวนี้นะ พี่เอาไปย่ายไปทั้งหน้าเลย เอาออกไปรถ อืม
เดี๋ยวข่อยก็สิช่วยให้กำลังใจ
นี่ ไม่ไปยังไม่บ่ยัง
ถือกล้องให้
อืม
เรียกแบบนี้เนาะเรียกแบบนี้ค่ะ
โดยเรียนนั่นก็ได้แหละ
ทุกครั้ง อันยกแล้วบัดยืน
เห็ดว่าวลายเนาะแบบแบบเห็ดว่าวเห็ดอย่างน้ำแล้วแบบ
ลายแล้วก็
แจกอยู่เนาะ
เออได้เห็ดซ่องหั่นซ่องนี่นะแบบ
ยังมาแจกเลย
ตู้คำมันนะพิษแต่รถปกลิฟต์ผู้นะ ขาสั่นแข็งแห้งเนาะตึ๊ดปึ๊ดย่างไปพวก
กองหน้าข่อยได้ตัวเอ้ย
โอ้โหอ้าโธ่โอ้โห
กองหน้ากองหลังเลยเนาะ
ว่าจะปกกองก้นเนาะ
กองหน้าได้เลย กองหน้ากองหน้า
ทำเตบานกับกองหน้าบ่
เลย
แล่นหันเนาะ
โก้ เลยเดี๋ยวว่า
แล่นไว้นะพี่น้อง
ยังวะนี่เมื่อยบ่
ไม่ยังกี่นี่ยังติดดีดดองดองบัดนี้เมื่อยเลย โอ้ สามแถวเนาะสามแถวเลย ตอนนี้แหละให้น้องตู้ไซไปเอิ้น น้องกุ้งน้องแกมลงมาเบิ้ง
โดย
ไอ้สิแนะนำให้รักษาให้เบิ้งมันบริถือราคาแก๊สหนึ่งสองร้อยเนาะ
แม่
มันเหี่ยมเสียมาเลยเท่ากับ สิบริชื่อมาให้อีกได้คันบ่รับผิดชอบ
ก็ให้เพิ่นหักษาเอาหั่นแหละ
โอ้ซื้อมาป่านนี้เดี๋ยวมาหักษาบ่ได้เลยกันบทคำสิว่าแล้ว ไม่ได้จะเปิดเพลงมนต์แคนแกนคูนได้พัง
เพลงยังตู้
ไอ้มาส่งทาง
โอ้ บริเวณมาชงกระเบื้องกระปูนบ่
บอมาส่งทาง
เจ้าอย่าเว่าลายไปเอาน้ำเพิ่นเออ
มาส่งทางเนาะ
แมน
โอ้
ทุกคำนี่หาแต่แน่ว่านี่ทุกคำนี่ หยอกหยอกเพิ่นนะ แบบเด้งเพิ่นนำนะ
เออ
เด้งเพิ่นนำ
ไกลแล้วทุกไกลแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วไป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 
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่ตู้แล้วเอิ้นยังวะ
บ่บ่มีไผเอิ้นดอก ไปย่อหัน
เนาะ ไปทางไหนต่อ สวรรค์
เมื่อวานนี่เจ้าให้คอยท่าโอ้ย ท่าแต่
แล้วคนมันบ่ทันดอกขึ้น
ท่าแต่ สิบโมงเช้าจนฮอดสามโมงแรงไว้ขึ้นแล้ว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 ขึ้นจนค่ำรถยังบ่ถามคักแน่ขึ้นนะบ่ยังไม่ได้ขึ้นเพราะว่าโอ้ย คือว่าบอกกันจับเจื้อนี่ว่า
ขึ้นแล้วขึ้น
ขึ้นของคนอื่นดิ
มามาลงโยน
นาซายอีก
มาซ้าย
อ่า
ของแกกระเป๋าอีก
อ่า
มืด
อ่า ถ้าคอยท่ากับมืดเลยคอยกันเนาะ
ว่าการรักมืดเขายันดึก
แพ้
นี่แหละเนาะเขา
เผื่อเขาลงนี่
แม่
มามาลงของเจ้าแล้วกลับไปนาซ้ายอีกอันน่ะกระเป๋าอีก แปดเก้าโมงนะครับ
แต่ก็งงเนี่ย
นี่เครื่องหนึ่งแล้วเครื่องหนึ่งแล้ว
ใกล้แล้วสู้สู้
บริมี ร้อยบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
หืม
ซื้อบ่
มันสอบมันเชื่อบ่ต้องถามต้องถามเจ้าของงานเด้อ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
เออต้องถามเจ้าของงานเด้อ
ถามผู้ใหญ่คนเฒ่าคนนั้นสปอนเซอร์
ต้องถามเจ้าของงานเด้อดิเด้อดิดิ
เดี๋ยวมี
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยเย็นๆเนาะถือกล้องกับมือให้กันได้นี่
โอ้ยโทษโทษ
มันยังเรียนขึ้นเลยบ่ได้บ่
มันสูงเกิน
เออ เออเออเออเอาเอาแถวใหม่ก็ได้
เริ่มที่เบิด
มันเต้งกันลายบ่แตกบ่
บ่แตกได้
บ่แตก
ใช่
บ่แตกดอกบ่แตกดอก
โอ้ย มันสิของราคาจะถึกสิแตกง่ายเนาะ
นี่ตัวดีเลยนี่เนาะ
มันได้จังสิเอาค้อนทุบมันก็แตกแล้วเนาะ
เพิ่นมีผ้ายางอยู่บ่เนาะ
เอาไม่นะ
ให้เอามาปกไว้นี่เด้นี่ โอ้แก๊สหนึ่งก็สองร้อยผู้ได้นี่ ย่อไปกัน ไปขายแก๊สละห้าสิบบาทก็เอาเลย เป็นไงตู้ รถรถพุ่งรถพุ่งเห็นรถพอดีรถพุ่งแมน
เพื่อแรกเลยเจ้าว่าลงอยู่ไปตั้งสามสี่โลผมจ้ะ
รถพุ่งรถพุ่งเห็นรถ
เจ้าก็อยากลดบ่อยตัวที
ข่อยบ่ได้มีพุ่ง
เนาะ
ข่อยบ่มีพุ่งข่อยบ่มีพุ่ง
ไปจ้อยเท่าไหร่ยังไงก็จ้อยเถอะเนาะ
เฮ็ดตัวเฮ็ดปุ๊บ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 อ๋อโทษไปหน่อย
เย็นยิ้มมาตุ
ฮะ
ไปจ้อยเท่าไหร่ยังยังยังไงก็จ้อยเนาะ
แล้วเจ้าแข็งแห้งเจ้าน่ะคนแข็งแห้งว่าเนาะ
แห้งบ่ โอ้ยจ้อยได้ข่อย
รายวันรายวันเห็นแบบรายวันยกเห็นแบบรายวัน
เฮ็ดเป็นรายวันเฮ็ดอะไรได้เงินรายวันน่ะนะ
เห็นได้
ได้มัน
เออฮับเมาป่ะนี่เฮ็ดแบบฮับเมา
ทำเมา
เฮ็ดแบบฮับเมา
โอ้ ก่อนได้ก่อนได้แต่
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดแบบฮับเมาบ่นี่ อ๋อเฮ็ดแบบรายวันได้บัดนี่ ฮับเมามาบัดนี่ฮับเมาฮับเมา
แม่ระบาด
ทำกัน ทำกัน
พระเจ้าเรา เออ
พอ บ่เครียดเนาะเฮ็ดเวียดนำมีอ่าเสียงหัวเราะนำเด้นำ
อันนี้นี่เฮ็ดแบบรายวันนะนี่
รายวันนี่รายวัน
เฮ็ดแบบรายวันนะนี่นะ
รายวันตลอด
เฮ็ดแบบรายวันนี่เฮ็ดแต่กระเว้า
คืออยากเข้าไปนำเนาะ
อะไรกระเว้าอะไรเฮ็ดแบบคันแบบเฮ็ดเฮ็ดมาฮับเมานี่แบบญาติตะบแล้วนะ
เทื่อละสาม
ฮับเมาฮับเมา
เทื่อละสามค่อยๆทำเมานะ
เฮ็ดแบบฮับเมา
ทำเมาด้วยแต่เห็นแบบหับเมาด้วยฮะ
เทื่อละสามแต่ว่าค่อยค่อยบ่เฮ็ดเนาะ
อันนี้รายวันนะนี่นะเฮ็ดแบบรายวันนะนี่
รายวัน รายวันปกตินะ
ตอนแรกเพิ่นเอาสองผู้ใดตอนแรกนะพี่น้องเอ้ย
อ่าฮับเมาตอนแรก
ครับสองเลยตอนแรกฮัน บ่ได้ฮอดสองรอบครับ
รอบเดียว รอบเดียวรู้สึกว่าเออแบบมันน้อยแหละ
อ่าเห็นบ่
อันนั้นมาก่อนแต่ก็ไม่ได้เอาเลยทำตาบอกกับเฮาเลย
อืม อืม อ่าฮับเมาเฮ็ดแบบฮับเมา
ไม่เอา
เฮ็ดแบบฮับเมาเฮ็ดฮับเมาสองสองสองเฮ็ดแบบฮับเมา
บ่เพิ่น
คนละอันนะแม่
ตอนแรกคุณย่อมาซ้อนนี่พระเอกครบเลยเนาะ
ยอมมาชองไปกับซี่ใช่กันโอ้ย
ทำ
แบบหัวหน้ายืนเบิ้งเฮ็ดแบบหัวหน้ายืนเบิ้งหัวหน้ายืนเบิ้งงานอยู่เฮ็ดอะไรบัดนี่หัวหน้ายืนเบิ้งงาน
เบิ่งเนาะ
หัวหน้ายืนเบิ้งงานอยู่ถึงสี่ไร่วันกับหัวหน้าคุ้มอยู่บัดนี่
โอ้ คือปรับแล้วเนาะ
เอาเอาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่แล้วก็แล้วก็แล้วเรือห้าเรือห้า
ใกล้จะกินเรียบร้อยแล้วใกล้จะกินเรียบร้อยแล้ว
เรือห้าเรือห้า
สองยก
ใกล้จะกินเรียบร้อยแล้วเบิ่ง
เลย
เห็นว่าคันแถวเดียวบ่ได้เด้ตัวเอง
ได้ได้
แมนแมนแมน
ได้ได้มีแถวเดียวนี่
เข้าในเลยบัดนี่
เข้าใน
โอ้ยสามอันพอดีเนาะสามคน แข็งแรงเลยเนาะคนดีเนาะ
แมน
ปิดท้ายเลยเนาะ
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
จบจบ
ตู้เล่นนะมีน้ำเพิ่นเลยค่ะ
เก่งเลยที่คนบุรีเก่งเลยคนบุรี
อ่าถือตู้ถือสุดยอดเลยบังก่อนเด้อ
ใจตู้
อ่าน้องตูบี้
โดย
ไปเอิ้นน้องกุ้งน้องก้อยมาไป
บอก เด่นเดินมาเลย
น้องกุ้ง น้องแกม ลงมาผีก่อนเด้อที่บอก อ่ะพี่น้องเนาะอ่ะขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อเด้อเด้อขอบใจหลายๆ เอากลับมาฝ้าวในหรือบริชื่อฮอตเอ็มร้อยเอ็มร้อยเนาะ
แม่น
อ่า น้องตัวบี้สิมีอยู่บ่จากชาวพันธุ์ให้เพิ่นซื้อเอ็มร้อยเอ็มแล้วเนาะ
ทุกคำ
อ่านต้องเลยนี่สปอนเซอร์ โอ้ยตึกปันชุกแบบนี้
ถือเงินมาอยู่บ่เลย
อ่านี่แหละทีมงานปันชุก
ต้องแบบนี้
ของแท้ต้องแบบนี้ให้เบิดกระเป๋าเลย
ให้ไปกระเป๋าเลย
ได้บ่รู้ฮะ
บ่มีบ่มี
อ๋อให้เบิ่งให้เบิ่งอ๋อ
เรื่องนี้
อ่าซื้อเอ็มร้อยเนาะพอมามามาเอ็มร้อยให้มา อ่า
ให้เบิดเลยเนาะ
ให้ไปเลยก็ได้
เบิดเลยอ่ะ
เนยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสู้ๆเด้อ เลยเลย
เจ้าบ่
ข่อยกันยก
โอ้ยเบิดแล้ว
เบิดแล้ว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 ตู้เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วไอ้ตื้อคำเลย
โอ้สองไอ้น้องมาพี่มาพี่
สบาย
มาพี่มาพี่คอยสิคอยสิบอกเวียก มายืนอยู่นี่มายืนอยู่นี่
อ่าแม่มาอยู่
เบิ้ง แม่บ่อยู่บ่
โดย
อ่า
แม่ไปชิโน่บ่
โดย
โอ้
เบิ้งบ่สิสิบอก นับเบิ่งดูนี่มีจักเก็ตนี่ฮ้อนฮ้อนห้องใดแล้วนี่ผู้เอื้อยนี่
หกห้า
อ่ะถือดูตัวคำถือกัน ปอโอ้ยกำแขะกำมือข่อยปห้าอันนี้ปหยังอันนี้ปสี่
สี่
สี่
เบิ้งคนปห้ากับปสี่
โดยไปสิ
นับดูมีจักเก็ตนี่เอา นับเป็นบ่มันซ้ำกัน มันซ้ำกันเบิดทางในทางนอกนับเบิ้ง
ทีละคนให้น้องนับก่อนให้เอื้อยนับก่อนก็ได้
สิบสี่สิบห้า
สิบสี่บ่ สิบสี่บ่นี่
โดย
อ่าสมมตินับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อ่า
สิบสี่แล้วบัดนี้ เฮาก็มานับรถนี่มีจักแถว
สิบสี่คูณหก
จักแถวนี่หกหกอันบ่
หกแถว
หกแถวเอาสิบสี่มาคูณนี่หกบาทนี่ หกสี่เท่าไหร่ หกคูณสี่เซ็ตบ่ห้า
เซ็ตบ่สี่บ่สี่
บ่สี่บ่สี่
เออ
ปสี่
หกคูณห้าแล้วลูกหก หกห้า เอาหกสี่หกสี่
หกสี่หก
หกสี่
หก
หกสี่เท่าไรลูก
หกสี่สาว
กบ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 เลขกบ
บ่ฮู้ว่า
แม่นบ่
ถ้าไป ท่องบังสูตรใหม่เด้อ
เอ้ย
หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง
หกสี่สิบห้า
หกสามสิบ หกสามสิบแปดหกสี่
เช้าสี่
สองสี่
เอาบ่แม่นสิบแปดบ่
เช้าแปด
หกห้าสามสิบห้า
เออ มันมี หกสี่เช้าสี่แบบนี้เนาะเช้าสี่ปุ๊บเฮาเขียนสี่เฮาจื้อสองหกหนึ่งก็เป็นหกหกเอาสองมาใส่ก็เป็นแปดนี่มีแปดสิบสี่อยู่นี่เด้อมันมีแปดสิบสี่แปดสิบสี่แก๊สแก๊สหนึ่งมันแก๊สสองร้อยบาทแต่ละมือเจ้าต้องนับต้องนับต้องกวดเบิ้งบัตรแม่มาแหละ
ยามเสียเนาะ
บัตรแม่มาแหละเจ้าให้หาอย่างก็ได้มาปกไว้
แม่น
แก๊สละสองร้อยบาทเขาคนย่อไปนี่เขาขายแก๊สละร้อยบาทเขาก็เอาได้เนาะอ่าแล้วก็ปูนก็มีสามสิบสอบ
แม่
โดย
ปูนก็สามสิบสอบซื้อมาให้เลยเพราะว่าอีกประมาณสามมื้อเออค่อยสู้ค่อยจังสิเอาสร้างมาเฮ็ด
โดย
เด้อรักษาไว้ช่วงนี้รักษาไว้คันมันเสียนี่ได้ซื้อเองได้บาทนี่
มันบ่พอเนาะ
เออ บ่บ่พ่อได้ซื้อเองได้บาทนี่เด้อ
โดย
เออแม่ไปใช้
แม่ไปซิโน
แม่ไปชิโน
แม่ไปซิโนเนาะ
เพิ่นขี่รถจักรไปเอง
ชิโนบ่หรือเซโน
ซิโน
ซีโน่
ชิโน
ซีโน
ชิโนคือเก่าพี่น้องเลยนะ ขอบใจหลายๆเด้อเด้อเดี๋ยวเพิ่นกำลังสิเมื่อพี่น้องเนาะเงินเขาจ่ายเรียบร้อยเลย
แม่นแต่วันนี้เนาะ
เนาะ แต่เมื่อวานนี้จ่ายเรียบร้อยเอาดีใจบ่
ดีใจ
มักอยู่บ่สีนี่นี่นี่
มาก
ปูอันนี้เอออ่าที่แรกว่าสิเอาคนละสีทั้งนอกกับทางใน
โอ้
ยาบ่ทันแล้วเอาเลยสีเดียวกันก็งามคือกัน
ไม่ห้องบ่
บ่แล้ว
ทางนี้นะ
ทางนี้นำเลยยามันเนาะสีเดียวกันให้งามเนาะตัวเนาะ
สีเดียวยังงาม
สีเดียวกันให้งามนี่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 เห็นบ่นี่สีลายดอกไม้ลายดอกไม้เด้อจักเก็ตชื่อพ่อจักเก็ต
ดีบ่ลูก
จักเก็ตคอยบอกกินนี่แปดสิบสี่แก๊สแปดสิบสี่
ดูลูก
ชื่อไว้เด้อ
โดย
แปดสิบสี่แก๊สแปดสิบสี่อันนั้นสามสิบชื่อแต่ละมือนับมาเช็คเบิ่งมากวดเบิ่ง
อย่างคนหลักดิ
แม่
ภายในข่อยหาสร้างมาเฮ็ดตอนนี้ข่อยยังหาสร้างอยู่เด้อ
แล้วก็หาหยังตู้
ได้กะ
หางบ
หางบยังบ่มีงบเด้ออ่างบเพิ่นเฮ็ดนี่ก็เป็นหมื่นพุ่นได้นี่เพิ่นมาติดให้เพิ่นมาติดให้แต่เฮาหน้าที่เฮานี่คือรักษาข้าสิเจ้าไปโรงเรียนเจ้าก็บอกแม่แม่เจ้าเบิ่งเด้อว่าสิช่วงสิไปโรงเรียนแล้วห้ามไปเล่นว่าสิอย่าเล่นแต่โทรศัพท์มานั่งมานับเบิ่งว่าสิอ่าบัดบัดเสาร์อาทิตย์เจ้าก็บอกเอออยากไปใส่กับไปค่อยสิเผาให้บัดนี้อ่าประมาณนั้นเปลี่ยนการเปลี่ยน
เปลี่ยนกันเนาะ
คือตอนนี้ติดทางนอกผมบ่เบิดนี่ฮะ
การ ติดเลยทั้งนอกเลย
เบิดเลย
โอ้จะไล่ทางนอกพ่อ
ทั้งนอกพร้อม
แม่นเบิดเลย
อืม
ติดเบิดนี่บอลเฮายืนนี่ติดเบิดนี่
โอ้
งามๆเลยนี่
ผู้ฮักผู้ฮัก
แมนแล้วก็เฮ็ดตั้งให้นั่งบัดนี้เฮ็ดตั้งให้สองเอ้ยน้อง
ถ้ามีงบบ่
แมนสิเฮ็ดระเบียงนั่ง
เป็น
ระเบียง
นี่เนาะ
ระเบียงฮ้อนหันพอฮ
นอ้น
อนหันมานี่
นอนบ่ได้บ่ตู้
เชิญว่าเขานั่งก็นั่งตั้งอันนี้
โอ้นั่งนอนเลย
เพราะว่าเขาอยากนอนก็ได้
แบบ แบบเพื่อนข่อยครับบ่
นอนเด่น แมนแมนแมน้
โอ
มันสะอาดเด้สะอาดแต่ก็เขาจะปูสาดนอนอยู่แถวนี้ก็ได้บาทนี่
โดยโดย
ตากลม
อ่าฮะ
นอนตากลมเนาะ
จากตากแดดก็ได้
พอแล้วบ่นี่ พอแล้วบ่ พอเลยยังอีกได้นี่
ยังยังนะ
ยังอีก
เอา
จะคู่ว่ายังยัง
ยังยัง
ไปเบิ่งหลังรถ
เออ
เอ็มร้อยเอ็มร้อยไปจักกัน
อย่าแนวอย่าแนว
โอ้
ยาแนวเนาะ
อย่าแนวกะโล
แม่นแต่ว่าเขาติดกะโหลเขาต้องมียาแนวนำได้แม่นบ่
แม่น
ถ้าสิไหวใช่ค่ะ
ใบในเฮือนก็ได้
มาแล้วมาแล้วอันมาแล้วเจ้าไข่แล้วเอาเขาไว้ในเฮือนเด้อตัวอยู่ในกระบะรถเดี๋ยวเอาลงมาให้อย่าแนวเนาะในการนี้กับมาแล้วเจ้ากับคนเข้าไว้ในเฮือนกับปูนพร้อมสองไอ้น้องแม่งเด้วันนี้แนวมึงหนากัน อ่าเอาเอามายืนข้างๆสองมายืนสองไอ้น้องขอบใจขอบใจผู้ใหญ่เบิ่งดูอาทิตย์เอื้อยก็ได้น้องก็ได้ติดอาทิตย์
อ่า
อืม เอาเอาขอบใจรถไม่ต้องอาย
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่แม่ใหญ่ที่ช่วยเหลือน้องกุ้งน้องแกม ขอขอบใจขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่รอดปลอดภัยไปไสมาไสขอให้คนฮักคนแพงเด้อ
สาธุ
คือกันเด้อ
อ่ะเดี๋ยวชุมเฮากลับไปเอานั่นมาให้อ่าหลานๆเนาะ
แนว โดย
ไปโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ของน้องตัวบี้เนาะที่ว่าเพิ่นอ่ามีน้ำใจช่วยเหลือเนาะมาช่วยเหลือกะโรและกะปูนให้ชาวบัวเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง โดยสำหรับคลิปนี้ตุชิตกสิขอตัวลาพาจากไปก่อนกับทีมงานพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้กสิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดี